มาถึงช่วงเวลาของตรวจสอบข่าวเช้านี้กันนะครับท่านผู้ชมครับกรมที่ดินในจังหวัดกรมที่ดินนะครับก็ได้จัดทำโครงการ เร่งรัดการออกโฉนดที่ดินให้ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะเป็นการสร้างโอกาสให้ประชาชนนะครับมีความมั่นคงในการถือครองที่ดินซึ่งจะเป็นการพัฒนาประเทศชาตินะครับให้มีความเจริญนะครับมั่นคงทางเศรษฐกิจนะครับมี การดำเนินการโครงการเร่งรัดการออกโฉนดที่ดินดังกล่าวในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กำหนดให้เข้าดำเนินการในครั้งในพื้นที่ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ ภายใต้การควบคุมดูแลของศูนย์ดำเนินการเดินสำรวจจำนวน สิบแปด ศูนย์ด้วยกันนะครับซึ่งการออกโฉนดที่ดินจะเป็นประโยชน์ให้เจ้าของที่ดินนั้นเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันในการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินเพื่อลงทุนนะครับเป็นการพัฒนาอาชีพเพิ่มผลผลิตและก็รายได้ส่งผลดีในทางเศรษฐกิจต่อไปสำหรับศูนย์เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดขอนแก่นชัยภูมิกาฬสินธุ์ ก็มีการดำเนินโครงการคืบหน้าไปอย่างไรนั้นนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ที่มาร่วมในรายการของเราท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์เดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน จังหวัดขอนแก่นชัยภูมิกาฬสินธุ์นะครับนั่นก็คือคุณนิพนธ์เอมอ่องอยู่กับเราแล้วตอนนี้ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมในรายการในวันนี้ครับ ก็คงจะเรียนถามท่านเลยนะครับความเป็นมาของวัตถุประสงค์ความเป็นมาพร้อมด้วยวัตถุประสงค์ของโครงการนี้เป็นมาอย่างไงครับท่านครับ
เอ่อวัตถุประสงค์ที่มาของโครงการนี้ก็สืบเนื่องมาจากนโยบายของคณะรัฐมนตรีครับ ด้านลดความเหลื่อมล้ำของสังคมและการสร้างโอกาส การเข้าถึงบริการของรัฐนะครับการแก้ปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร และการใช้เทคโนโลยีสำรวจและวิธีการแผนที่ที่ทันสมัยนะครับ แก้ไขปัญหาเขตที่ดินซับซ้อนแนวเขตที่ดินป่าไม้ที่ไม่ชัดเจนนะฮะอันก่อให้เกิด ข้อขัดแย้งระหว่างประชาชนกับเจ้าที่รัฐนะครับ และการปรับปรุงกลไกการบริหารจัดการที่ดินของรัฐและเอกชนให้มีเอกภาพเพื่อทำเพื่อกำหนดนโยบายด้านที่ดินในภาพรวม ปรับปรุงกลไกภาษีเพื่อกระจายการถือครองที่ดินของรัฐและสร้างความเป็นธรรมความลดความเหลื่อมล้ำในการใช้ประโยชน์ที่ดิน และทรัพยากรธรรมชาตินะครับ กระทรวงมหาดไทยโดยกรมที่ดินนะฮะได้ตอบ สนองนโยบายดังกล่าวนะฮะก็จัดให้มีโครงการ ออกโฉนดที่ดินในพื้นที่ สี่สิบเอ็ด จังหวัดนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่ห้าสิบเจ็ดนะครับสี่สิบเอ็ด จังหวัดทั่ว
สี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับอ๋อครับ
ครับสี่สิบเอ็ดครับในในในปีงบประมาณหกสิบนะครับ
ครับ
หนึ่งในนั้นก็จังหวัดขอนแก่นก็ได้มีโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินในปีงบประมาณ หกสิบด้วยครับ
ครับ
ครับที่มาที่ไปครับ
อืมทีนี้ที่ดินที่จะออกโฉนดที่ดินได้เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรครับท่านผอ.ครับ
หลักเกณฑ์ที่ดินที่จะออกโฉนดที่ดินได้ก็คือ จะต้องเป็นเจ้าของที่ดินและครอบครองทำประโยชน์อยู่นะฮะ เอ่อ เอ่อ เอ่อแล้วก็ครอบครองทำประโยชน์อยู่แล้วก็ เอ่อจะมีข้อยกเว้นว่าห้ามออกโฉนดในที่ดินที่ต้องห้ามนะครับก็เป็นอย่างเช่นนะฮะที่ดินของรัฐที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างนี้ออกไม่ได้นะครับที่เขาที่ภูเขานะฮะที่เกาะนะฮะที่สงวนห่วงห้ามต่างๆนะฮะอย่างเช่นที่ป่าไม้
อืม ครับ ครับ
เอ่อป่าไม้ถาวรนะฮะหรือที่มีพระราชกฤษฎีกากำหนดเป็นเขตห่วงห้ามนะฮะยกตัวอย่างนะครับ
อืม อันนี้คือที่ดินที่ออกโฉนดไม่ได้
ออกไม่ได้ฮะแต่โดยหลักทั่วไปก็คือต้องเป็นเจ้าของที่ดินและครอบครองและทำประโยชน์อยู่ในที่ดินนะ
ครับ อืม ครับผม มีขั้นตอนการสำรวจออกโฉนดที่ดินอย่างไรครับ
เอ่อขั้นตอนอันนี้เป็นไปตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด ทวินะครับก็คืออันนี้เป็นเป็นเป็นการเดินสำรวจนะฮะก็เอ่อถ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะต้องประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาก่อนนะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดต้องประกาศกำหนดท้องที่และวันเริ่มต้นของการเดินสำรวจนะฮะซึ่งซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็ได้ประกาศไปแล้วนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นเจ้าที่ตามตามจากส่วนกลางนะฮะ ก็จะมาดำเนินการตามแผนปฏิบัติการนะฮะโดยการ นัดหมายเจ้าของที่ดินทำการรังวัดและสอบสวนสิทธิ์นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เจ้าของที่ดิน ลงชื่อในแบบการเดินสำรวจนะฮะแล้วก็เจ้าของที่ดินข้างเคียง มีการรับรองเขตครบถ้วนแล้วนะฮะ ก็ ไม่มีเหตุขัดข้องนะฮะที่ดินสามารถออกโฉนดได้ก็จะประกาศออกโฉนดนะแต่ในปีงบประมาณ
ครับ
หกสิบ นี้นะจะมีมาตรการป้องกันการออกป้องกันการออกโฉนดที่ดินโดยมิชอบโดยกระทรวงมหาดไทยนะได้กำหนดว่าที่ดินทุกแปลงที่จะทำการออกโฉนดเนี่ยจะต้องเข้าคณะกรรมการหมู่บ้านตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะเป็นเป็นเอาภาคประชาชนเข้ามาตรวจสอบร่วมด้วย
อ๋อครับ
นะครับ นะฮะก็ก็เป็นการป้องกันนะป้องกันเพื่อไม่ให้ออกโฉนดผิดเจ้าของ
ครับ
นะครับ
เมื่อก่อนมีไหมครับที่จะต้องเอาพี่น้องไปร่วมด้วย
ทุกแปลง เอ่อเริ่มเริ่มกระทรวงมหาดไทยเริ่มใช้เริ่มใช้เมื่อปีงบประมาณห้าเก้านะฮะเมื่อปีที่แล้วนะเริ่มเริ่มกระบวนการอันนี้อันนี้เข้ามานะ
อ๋อ ครับ ครับ
ให้ภาคประชาสังคมเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ
ครับ ทีนี้จะต้องใช้เอกสารหลักฐานอะไรบ้างครับที่จะ
เอ่อโดยหลักแล้วเจ้าของที่ดินที่จะทำการ
ดำเนินการนะ
เอ่อเดินสำรวจเนี่ย เอ่อจะต้องมีหลักฐานที่ดินนะหนึ่งจะต้องมีหลักฐานที่ดินอย่างเช่นมีใบจองมีสคหนึ่งนะมีหนังสือรับรองการทำประโยชน์นะครับ เอ่อแล้วก็มีเอ่อ หนังสือการจัดที่ดินเพื่อการครองชีพอย่างนี้นะฮะอย่างเช่นนคสามกศนห้า
ครับ
อีกประการหนึ่งที่ดินที่ไม่มีหลักฐานนะฮะและได้มาหลังประมวลกฎหมายที่ดิน ก็คือเป็นที่ดินมือเปล่าอะไรนะฮะถ้าเป็นไม่ไม่เป็นพื้นที่ต้องห้ามนะฮะ
ครับ
เจ้าของที่ดินครอบครองการทำประโยชน์อยู่ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ตกสำรวจการเดินสำรวจมาก่อนนะ
อืม
ที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ออกโฉนดได้นะฮะถ้าตรงนั้นไม่ไม่เป็นที่ต้องห้ามนะครับ
ครับ อืม
ก็ก็ เดินสำรวจเนี่ยสามารถที่จะออกโฉนดที่ไม่มีหลักฐานได้ด้วยนะที่ได้มาหลังประมูลนะครับ
ครับ อืม
ก็มีครับ
ครับ
คร่าวๆครับ
เจ้าของที่ดินนี่จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับท่านผอ.ครับ
ท่านเจ้าของที่ดินที่จะทำการเดินสำรวจนะก็คือจะต้องเตรียม หลักฐานที่ที่มีที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นี้ฮะอย่างเช่นมีนสามมีสคหนึ่งแล้วก็ตรวจ ดูรายชื่อว่ามันตรงกับเราไหมชื่อถ้ามันไม่ตรงเพราะอะไร
อืม
มันมันมีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุลก็ต้องต้องเอาหนังสือ การเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุลมาประกอบด้วยนะแล้วก็เจ้าของที่ดินเนี่ยต้องมานำตามที่พนักงานเจ้าที่นัดหมายนะครับ เมื่อทราบกำหนดวันเตรียมตัวแล้วก็ถากถางแนวเขตนะครับรับหลักเขต นะในทำนองนี้นะครับ
ครับ อืม
ในพื้นที่นะซึ่งเราจะได้ประชาสัมพันธ์โดยผ่านทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
เอ่อต้องต้องบอกเอ่ออีกประการหนึ่งนะการเดินสำรวจเนี่ย เอ่อจะไม่มีการรับคำขอนะฮะ จะไม่มีการรับคำขอ
อืม
เราจะประชาสัมพันธ์โดยผ่านเนี่ยผ่านทางสื่อโทรทัศน์
ครับ
บ้างนะผ่านทางในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านในคราวประชุมอำเภอนะแล้วก็เราจะเข้าไปประชุมในพื้นที่
อืม
ที่เราจะเข้าไปดำเนินการนะครับซึ่งซึ่งอันนี้แผนงานโครงการเรามีชัดเจนอยู่แล้วนะฮะแต่ในแต่ในแต่ละปีงบประมาณครับ
ครับ ครับ
ครับ
ทีนี้มีค่าใช้จ่ายหรือไม่ครับท่านผอ.ครับ
สำหรับค่าใช้จ่ายในการออกโฉนดโดยวิธีการเดินสำรวจนะครับการออกโฉนดตามโครงการนี้นะฮะเจ้าของที่ดินไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรังวัดนะฮะจะเสียค่าธรรมเนียมในวันรับโฉนดที่ดินดังนี้นะครับก็คือค่าธรรมเนียมในการออกโฉนดเนี่ยนะเอ่อ
อืม
เอ่อห้าสิบบาทนะครับ
ครับ
เอ่อค่าหลักเขตแปลงละเหมาแปลงนะครับจะใช้กี่หลักก็แล้วแต่หกสิบบาทนะฮะรวมกันก็ก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบบาท
อืม
แต่ต้องหนึ่งร้อยสิบบาทนี่ต้องเป็นกรณีเนื้อที่ไม่เกินยี่สิบไร่
ครับ
นะฮะโฉนดออกมาไม่เกินยี่สิบไร่ถ้าเกินยี่สิบไร่ส่วนที่เกินนะคิดไร่ละอีกสองบาทเพิ่มนะ
อืม อ๋อ เลย
อย่างเช่นยี่สิบเอ็ดไร่เนี่ย เราก็จะเอ่อหลักเนี่ยจะเสียหนึ่งร้อยสิบบาทอยู่แล้วก็เสียหนึ่งร้อยสิบสองบาท
อ๋อครับ
นะเรียนเข้าใจอย่างนี้นะ
เพิ่มเพียง สอง บาทเท่านั้นเอง
เอ่อครับเพิ่มเอ่อไร่ละสองบาทในในกรณีที่เกินยี่สิบไร่นะครับถ้ายี่สิบไร่ตรงๆก็หนึ่งร้อยสิบบาท
ไร่ละสอง บาท อ๋อ ครับ
นะครับ
อืม ง่ายๆนะฮะ
ครับครับง่ายๆ
ทีนี้ผลการดำเนินโครงการในพื้นที่ศูนย์เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ กาฬสินธุ์เนี่ยมีความคืบหน้าไปอย่างไรครับตอนนี้ครับ
เอ่อในส่วนของของจังหวัดขอนแก่นนะซึ่งเราเราเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันวันที่หนึ่งธันวาปีห้าเก้านะฮะ
ครับ
เอ่อเราเอ่อที่ผ่านมาหนึ่งเดือนนะเราดำเนินการได้เฉพาะขอนแก่นนะครับเอ่อสาม สามร้อยสี่สิบหกแปลงนะครับเนื้อที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ไร่สามงาน ห้าสิบสี่ ตารางวานะครับ เฉพาะขอนแก่นเอ่อ เอ่อห้าสายสำรวจนะครับ
ครับ
ครับแต่แต่ภาพรวมของผมเนี่ยผมทำ
อยู่
KhonKaen ด้วยชัยภูมิด้วยกาฬสินธุ์ด้วยนะ KhonKaen มีห้าสายชัยภูมิมีสองสายกาฬสินธุ์มีสามสาย ใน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 สิบสายสามจังหวัดเนี่ยมันรวมได้รวมแล้วได้เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดแปลงครับ
อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบแปลงซึ่งเกินเป้าหมายอยู่
ครับ
ครับ
รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับรวมทั้งหมดแล้วครับ
พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับจะสิ้นสุดโครงการนี้เมื่อไหร่นะฮะ
โครงการเดินสำรวจในปีงบประมาณหกสิบนี่นะฮะจะเริ่มเริ่มเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาปี ห้าเก้านะครับ ถึงวันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปีหกสิบระยะเวลาในการดำเนินการในภาคสนามเนี่ย เอ่อแปดเดือนนะฮะซึ่งซึ่งในปีนี้จะเลิกจะสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับคือก็ยังมีเวลาอีกต้องต้องต้องเกือบเจ็ดเดือนครับ
อืม อืม ครับก็สิ้นสุดในเดือนกรกฎาคมในปีนี้แหละ
ครับครับ
แต่ก็ยังมีเวลาอยู่
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนครับเขาสามารถที่จะร่วมโครงการนี้เนี่ยฮะติดต่อได้ยังไงเพิ่มเติมได้ที่ไหนบ้างนะครับท่านผอ.ครับ
ครับ ศูนย์อำเภอเอ่อท่านเจ้าของที่ดินที่จะนำเดินสำรวจนะเราได้ทำแผนงานโครงการนะครับ ใน KhonKaen นะในในขณะนี้เราดำเนินการที่อำเภอซำสูงนะอำเภอบ้านบ้านฝางอำเภอหนองเรืออำเภออุบลรัตน์และอำเภอกระนวนนะ
อืม ครับ
ท่านเจ้าของที่ดินที่อยู่ใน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 ห้าอำเภอแรกนี้นะ ก็ ติดต่อประสานงานกับทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ซึ่งซึ่งเจ้าที่เราจะต้องไป ไปติดต่อเอ่อประสานงานกับทางผู้ใหญ่เพื่อเพื่อประกาศให้ราษฎรในพื้นที่ทราบนะฮะ
ครับ
ถ้าก็ต้องเตรียมตัวหลักฐาน มีที่ดินก็ก็ถ้ามีหลักฐานก็ต้องเตรียมเตรียมหลักฐานไว้นะอย่างเช่นนสามสองหนึ่งใบจองอะไรนี้นะพร้อมกับบัตรทะเบียนบ้านนะฮะแล้วรอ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 การนำเดินสำรวจโดย
ครับ
เอ่อรอทางทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะประกาศนะฮะประกาศก็ก็คงเร็วๆนี้นะครับ
ครับ อืม
เพราะเราเดินเนี่ยเราเดินไปหน้ากระดาน
ครับ
นะแต่แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเจ้าของที่ดินอยากอยากจะ ประสงค์นะ มาแจ้งความประสงค์ก่อนเนี่ยก็มามาได้ที่ศูนย์อำนวยการเดินสำรวจนะครับ
อยู่ที่ไหนครับ
ที่ตั้งตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งสองแปดทับห้าสี่หมู่สิบสามนะถนนกสิกรทุ่งสร้างตำบลในเมืองอำเภอเมืองนะคือถนนหน้าเส้นค่ายทหารศรีพัชรินทร์นะจำง่ายๆนะ
อ๋อครับครับครับ
ครับ
รู้สึกจะเยื้องๆกับเอ่อ
โรงเรียนบริหารธุรกิจ
โรงเรียน บริหารธุรกิจใช่ไหมฮะอ๋ออยู่ตรงนั้นใช่ไหมฮะศูนย์เดินสำรวจนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับหรือหรือโทรมาที่ที่นะฮะ สงสัยประการใดก็โทรมาที่ศูนย์สี่สามนะครับเบอร์โทรที่ศูนย์นะศูนย์สี่สาม สองสี่สี่ สองสองสามนะครับ ครับย้ำอีกทีนะครับศูนย์สี่สาม สองสี่สี่ สองสองสามหรือเบอร์เบอร์ที่ผมนะฮะผู้อำนวยการศูนย์โดยตรงก็ศูนย์เก้าแปด แปดสองเก้า สี่ ห้า เจ็ด แปด
ครับ
นะครับ
ติดต่อได้โดยตรงเลยนะฮะ
ครับ ติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับ
สำหรับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ที่ที่ท่านผู้อำนวยการพูดไปมีทั้งหมดกี่อำเภอนะของขอนแก่นนะ
ของแก่นตอนนี้ห้าเราดำเนินการห้าอำเภอนะครับคืออำเภอซำสูงอำเภอบ้านฝางอำเภอหนองเรืออำเภออุบลรัตน์และอำเภอกระนวน
ครับ
นะครับ
เท่านี้ก่อนใช่ไหมฮะได้ไง
ใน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 เดือนนี้ในขณะนี้เข้าเท่านี้ก่อนเราจะเดินไปหน้ากระดานหมดถ้าหมดอำเภอนี้เราก็จะเข้าอำเภอเมืองต่อ
นะ นะฮะ
ครับลักษณะนี้ครับ
อย่างเช่นจังหวัดอื่นๆนะฮะชัยภูมิกาฬสินธุ์นะฮะตอนนี้
ตอนนี้ชัยภูมิเราดำเนินการที่อำเภอบ้านขวางกับอำเภอกรสวรรค์นะฮะ
อืมอำเภออะไรอำเภออะไรนะ
หลังจาก บ้านบ้านเข้าครับ
บ้านเข้า
บ้านเข้าฮะครับ
บ้านเข้านะ
บ้านเข้าไม่ใช่บ้านขวางบ้านเข้ากับอำเภอกรสวรรค์
ครับ ครับ สองอำเภอ
ครับและส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ดำเนินการอยู่ที่อำเภอท่าคันโทนะอำเภอยางตลาดและอำเภอกำมะลาไสย
อืม ครับ
ครับรวมสามจังหวัดนี้ทั้งหมดสิบสายสำรวจครับ
อืม
นะสิบสายสำรวจ
สิบสายสำรวจด้วยกัน
ครับ
นะครับ ทีนี้นะครับนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยอยากจะทราบว่าเท่าที่ผ่านมาครับท่านผอ.ครับมีปัญหามีอุปสรรคยังไงบ้างท่านอยากจะบอกให้พี่น้องประชาชนเตรียมยังไงบ้างเชิญครับ
คือคือการดำเนินการในแต่ละละปีงบประมาณเมื่อทำการรังวัดและสอบสวนเรียนแล้วเราเราจะต้องทำการแจกโฉนดเอ่อภายในปีงบประมาณนั้นเลยนะ
นะฮะ
ครับก็ส่วนปัญหาไอ้เรื่องโต้แย้งเรื่องเรื่องคัดค้านสิทธิ์อะไรก็มีบ้างนะฮะเราก็ดำเนินการตามกฎหมายที่ดินก็คือมีการสอบสวนเปรียบเทียบตามมาตราหกสิบแต่ส่วนน้อยมากนะฮะ
ครับ
ก็เราอันนี้มีวิธีการการดำเนินการตามระเบียบกฎหมายอยู่แล้วนะฮะแต่ส่วนใหญ่ปัญหาจริงๆเรื่องเรื่องคัดค้านอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยมีนะฮะปีปีที่ที่ผมดำเนินการที่ผ่านมานะปีหนึ่งอาจจะมีแค่ประมาณในจำนวนเป้าหมายทั้งหมดเจ็ด
อืม
เจ็ดพันแปลงเนี่ยนะอาจจะมีแค่สองรายนะ
ที่คัดค้านเลยฮะ
ครับแต่ก็ก็ไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคอะไรนะ
อืม ครับ
ครับเมื่อเมื่อปีแล้วก็ของขอนแก่นนี้ก็ได้ดำเนินการแจกโฉนดไปเกือบหมดแล้วนะฮะครับ
อืม เจ้าหน้าที่ของเราพอเพียงพอไหมครับในการออกเดินออกสำรวจ ครั้งนี้
เอ่อเจ้าที่ถ้าเอ่อ โครงการนี้มัน ดำเนินการถึงปีปีงบประมาณหกเจ็ดนะฮะ
อ๋อ
ในแต่ละปีงบประมาณก็มีสิบกรมที่ดินก็จัดสรรให้มาประมาณสิบสายสำรวจทุกๆปีนะฮะ แต่ละปีงบประมาณก็ดำเนินการได้ประมาณเจ็ดพันแปลงนะฮะเป็นเป็นโครงการต่อเนื่องก็เนื่องเนื่องจากว่าเหตุที่ว่าจำนวนสายมากกว่านี้ไม่ได้เนื่องจาก
อืม
กรมที่ดินเนี่ยดำเนินการหลายจังหวัดนะแต่จะต้องเกียรติตากำลังเจ้าที่ไปที่จังหวัดอื่นด้วยเมื่อกี้ที่ผมบอกแล้วต้องต้องสี่สิบเอ็ดจังหวัดนะ
ครับ อ๋อ ครับ
ในในจำนวนสี่สิบเอ็ดจังหวัดนี้ใช้ใช้ข้าราชการนี่ทั้งหมดห้าร้อยกว่าท่านนะฮะ
อืม
รวมทั้งลูกเอ่ออันนี้ลูกจ้างไม่เกี่ยวนะลูกจ้างจ้างเหมาบริการนี้เรามาจ้างในพื้นที่นะ
อืม
แล้วถามว่า เออพอไหมมันก็เป็นเป็นเป็นเรื่องของงบประมาณแต่ละปีนะแต่ละปีนะ
ครับ อืม อยากจะฝากไปถึงท่านผู้ชมที่บางคนอาจจะฟังอาจจะชมรายการนี้อยู่ซึ่งเขาอยากจะออกโฉนดที่ดินเหลือเกินประมาณนี้
ครับ
ต้องรอโครงการนี้ไหมครับหรือว่ายังไงครับท่านจะมีครับแนะนำยังไง
เอ่อท่านท่านเจ้าของที่ดินที่ที่มีหลักฐานเอ่อที่ดินนะจริงๆแล้ว ของผมเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะแต่ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นแล้วแล้วพื้นที่ที่เรายังเดินสำรวจไปไม่ถึงเนี่ยนะถ้ามีความจำเป็นอยากจะออกโฉนด
อ่า
ต้องการออกโฉนดเนี่ยก็ไปติดต่อได้ที่สำนักงานที่ดินพื้นที่ที่ตั้งอยู่ได้นะ
อืม นะฮะ
ครับแต่อันนั้นเสียค่าใช้จ่ายนะ
ครับ
เป็นเป็นเรื่องการออกโฉนดเฉพาะรายนะแต่ถ้าเกิดว่า
อ๋อ
ยังไม่มีความจำเป็นแล้วจะรอการเดินสำรวจนะก็ก็มาติดต่อได้ที่ศูนย์นะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเราจะได้ชี้แจงทำความเข้าใจนะครับแต่แต่ถ้าเกิดอยู่ในแผนโครงการที่เรากำหนดไว้เลยเนี่ยเราก็จะดำเนินการให้ให้ให้เลยครับ
ครับ
ครับ
ครับที่ถามคำถามนี้ก็เนื่องจากว่ามีมีคนมักจะสอบถามอยู่โดยตลอดว่าเอ๊ะต้องการอยากจะออกจนต้องไปยังดำเนินการอย่างไรบางคนก็ว่าต้องรอให้เดินสำรวจสิประมาณนี้
ครับ ครับ ครับครับครับ
ใช่ไหมฮะ อ๋อท่านก็แนะนำบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นก็ต้องรอ
ครับ
เดินสำรวจนี่แหละ
ครับ
ไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย
ไม่เสียค่าใช้จ่ายฮะ
เสียก็เท่าไหร่นะร้อย
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท
ครับ
ไม่เกินยี่สิบไร่
ครับใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ อืมถ้าเกินไปก็ไร่ละสองบาท
ครับ
โอ้นะฮะมีอะไรที่จะฝากเพิ่มเติมอีกครับท่านครับ
ครับ ก็ อยากฝากเรียนประชาสัมพันธ์กับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะฮะก็ช่วยประชาสัมพันธ์ ต่อไปว่าณเวลานี้ของพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยมีการ ทำการเดินสำรวจออกโฉนดและสอบเขตโฉนดที่ดินนะครับ ก็ตอนนี้เราดำเนินการ ที่ห้าอำเภอนะส่วนอำเภออื่นนะที่ที่ยังเรายังไม่ได้เข้าดำเนินการนะในปีงบประมาณต่อไปเราก็จะกำหนดอำเภออื่น
ครับ
นอกเหนือจากจากห้าอำเภอนี้นะครับ เข้าสู่แผนการปฏิบัติงานในปีงบงบประมาณหกสิบเอ็ดเพราะว่าปีงบประมาณหกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสามเนี่ยถึงหกสิบเจ็ดนะจังหวัดขอนแก่นจะมีโครงการเนี้ยต่อเนื่องนะฮะต่อเนื่องไป
อืมอืม
ไปถึงปีหกสิบเจ็ด
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่า มีความจำเป็นจริงๆแล้วเรารอทางเดินสำรวจไม่ได้ก็ก็ต้องไปไปขอออกเฉพาะรายที่สำนักงานที่ดินนะ
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในในแผนแผนงานโครงการนี้ก็ก็มาประสานงานได้ที่ศูนย์ได้เลยนะเดี๋ยวเราจะดำเนินการให้นะครับ
ครับครับเอาละท่านผู้ชมครับก็คงจะ พอเข้าใจแล้วนะครับถ้าหากว่าท่านไม่จำเป็นไม่เร่งด่วนเนี่ยรอโครงการเดินสำรวจนี่แหละนะ
ครับ
จะเหมาะที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านมีความจำเป็นเร่งด่วนก็ไปติดต่อที่สำนักงานที่ดินในพื้นที่ของท่านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับครับ
ครับเอาละครับวันนี้ทางรายการอีสานวันนี้ของเราต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้อำนวยการศูนย์เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดขอนแก่นชัยภูมิกาฬสินธุ์นะครับคุณนิพนธ์เอมอ่องนะครับขอบคุณมากครับท่านครับ และก็วันนี้ครับรายการอีสานวันนี้ผมเจริญเพ็งมูลพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการและก็ทีมงานของเราครับลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ